ยอมบอกไม่ไปสักที
ครับผม ประจวบคีรีขันธ์3 วัน 2 คืนไป ตอนนี้ อยู่สมุทรสาครครับผมแวะ ทาน ได้กินอเมซอนไม่ทานหรอก เหนื่อย อากาศร้อนด้วยแล้ววันนี้รถติดคนน่าจะกลับบ้านเยอะ เหลือประมาณ150 โล แล้วกินเสร็จก็จะไปต่อละ บาย เขาตะเกียบเขาตะเกียบ ร้อนโว้ย ยินดีต้อนรับสู่ ทุ่งโป่งทอง <laughs> ร้อน <laughs> ไม่มีคำว่าสดชื่นอยู่ในหัวเลย <laughs> ฮ่า โอโซนอันบริสุทธิ์ พูดแล้วก็อายวะ <laughs> ร้อนขนาดนี้ โอเค สวยเลย ฮะ ตอนนี้ อยู่ทะเล ทะเลสวย ชายหาดดี
แต่
ไม่มีที่พัก <laughs> กะว่าจะมาหาตามทางดู แล้วตามทางที่ได้คือ แค่ดา <laughs> ตอนนี้น่าจะประมาณ4 โมง เดี๋ยว <laughs> หาที่พัก รอดูว่าคืนนี้จะนอนไหน เต็นท์ หรือตึก ตอนนี้ ได้ที่พักแล้วหลังจากการจองผ่าน Agoda ครั้งแรก สรุปคือ โรงแรมปิดพักไม่ได้เพราะโควิดต้องเรียกเงินคืนใช้เวลาประมาณ 1-5 วัน ก็เลยได้มาเช่าโรงแรมรายทาง <laughs> วันที่ 2ก้าวแรกของการเข้าสู่ ทางขึ้นถ้ำพญานคร กับ ทางที่เจ้าหน้าที่บอกว่า 2 กิโลเมตร ไปกับ 4 โล
Come dance with me.
ฮ่าฮ่า
Shuffle your feet. Come dance with me. And I will tell you when you're older how I loved you just the same.
เมมก็จะเต็ม แบตก็จะหมด
It only matters where we're going. It never mattered from where you came. When life, it gets you down, steals your crown, and breaks your will. Oh, well, I'll pick you up, brush off the dust, and hold you still. I will tell you when you're older how I loved you just the same.
อุทยานกุยบุรี
It only matters where we're going.
ทะเลแล้ว โว้ย หลังจากไปดันด้นมา3อ่าว
It never mattered from where you came.
ก็ได้อ่าวสุดท้ายอ่าวมะนาว
And go to sleep, my darling.
1 2 3 go
Oh, the night is getting darker. You can dream about tomorrow. And I will tell you when you're older
เห็นไหมไปว่าไกลได้แค่นี้เอง
Loved you just the same. It only matters where we're going.
ดำนะ เฮ้ยตรงนี้มีหลุมตรงนี้ลึกนะนี่
Never mattered from where you came.
ก็ใครมาเจาะหลุมตรงนี้วะ
And I will tell you when you're older how I love you just the same. It only matters where we're going. It never mattered from where you came. It never mattered from where you came. It never mattered from where you came.
ออกมาเรื่อย บายบายอ่าวมะนาว บ๊ายบายประจวบ ลา ลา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  จวบ ในยาม6 โมงกว่า สภาพที่มันมาตกน้ำและ ภาระอีกก้อนหนึ่ง บายบาย พี่แสงลงมาก็สวย ประติมากรรม ธรรมชาติ